สวัสดีครับ ผม Takoda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม Dregon quest ภาค 6 เควสพิศวงราชันมังกรผงาดภาค 6 ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และ Dregon quest ภาค 6 เควสพิศวงราชันมังกรผงาดภาค 6 นี่เป็นเกมของเครื่องซูเปอร์แต่ผมได้เอามาลงในมือถือแล้วถ้าใครอยากเล่นอย่างไรก็ลองเข้าไปดูที่ YouTube แล้วก็พิมพ์ว่า Takoda ข้างในมันจะมีคลิปนะครับ แล้วถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ลองอ่านดูได้ข้างล่างนะ เพราะว่าผมเป็นคนพิการนะครับ แล้ว ตอนนี้เหรอ มันเรียกตอนไม่ได้แล้ว พอเล่นจะเล่นจบรอบหนึ่งเนี่ย คือมันกำลังจะจบ เพราะคลิปตัวใหญ่ อันรอบที่แล้วอ่ะเราไปหาไอ้ ว่า จะทำยังไงให้ดันเปิดไง ไอ้ สถานที่ที่แบบ เราเข้าไปไม่ได้ก็คือมันอยู่กับไอ้เมืองที่เราเปลี่ยนอาชีพบ่อยๆอ่ะเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูแล้วเราก็หาเจอนะเพราะว่า จะต้องเล่นอีกอาชีพหนึ่งนะมีอยู่คนเดียว นั่นก็คือ ตัวผู้หญิงครับ แล้วเราจะต้องไปเอาของก่อนนะไอ้นี่มีไอ้ตัวที่ น้องของผู้หญิงไอ้ แม่มดอะ ถึงผมจะไม่ค่อยรู้เรื่องว่าเอ้ยตัวเนี้ยชื่ออะไรไม่ได้จำนะเราจำ คร่าวๆเนี่ยพระเอกถือดาบอย่างนี้ แล้วมีใคร มากับเรามั่งอันดับสองอะไรอย่างเงี้ย แล้วคือ ถ้าเปลี่ยนอาชีพนะเปลี่ยนอาชีพเหรอ ถ้า เปลี่ยน แต่เราจบรอบหนึ่งแล้วเราเก่งนะใช่ไหมล่ะเราจะเปลี่ยนจาก ไอในดันที่ผม เวล เนี่ยกดอะไรไม่ได้นะครับ ก็เราต้องกด reset นะกดตรงมุมขวา แล้วกด reset แล้วกด A I โอเค yes อ่ะ yes โอเคโอเค แล้วเราก็จะมาดูตรงนี้นะกดเลยเริ่มเลยนี่อันแรกนะอันบนสุดอ่ะ แล้วก็เนี่ยมันจะมีอยู่2อันที่มีชื่อแปลกๆอ่ะ คือเหมือนน่าจะเล่นจบอะไรอย่างเงี้ยอันแรกนะที่เราต้องเลือกนะ แล้วตัวเราจะมาอยู่ที่ ในเมืองก่อนที่จะไป สู้กับบอสครั้งสุดท้ายอ่ะ แล้วถามว่า ถ้าเมืองอื่น save ได้ไหมผมไม่รู้นะคือมัน save ได้แหละแต่มันน่าจะไกลแหละ เพราะว่า ผมก็ดูจาก ตัวที่ เขาเล่นน่ะคือเขา ไปไว แล้วก็เลือกสถานการณ์ที่แบบ ใกล้ที่สุดของเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ย ขอนอนก่อน แล้วเดี๋ยวจะให้ดูนะความต่างของผู้หญิงนี่แหละมันมีอยู่คนเดียว ที่เปลี่ยนอาชีพได้นะแต่ถ้าเราไม่เปลี่ยนล่ะจะเป็นยังไงก็คือมันจะไม่สามารถเปิดดันได้นะครับ ออกไปข้างนอกนี้เราจะไปไหนต่อก็คือ เนี่ยมันกดยังมันไม่มีไอ้นี่ไงไอ้ ปากกาขนนกที่มันจิ้มอ่ะ เอางี้ดูตามผม นี่เราก็บินไปเลยข้างล่างนะ ที่จริงคราวก่อนผมไปผิดด้านไงต้องไปข้างล่างเนี่ยผ่านจากเมืองเนี้ยปุ๊บ แล้วก็เลี้ยวซ้าย นี่มันจะเจอเมือง ต่อตรงนี้ก็ได้ตรงไหนก็ได้ขึ้นไปหน่อยไม่ได้ขึ้นไม่ได้ ขอกดสปีดหน่อยนะ คือเราจะมาเอาของนะอย่างหนึ่งก็คือ มันจะแสดงไว้ ใน เกมตอนจบอ่ะ นิดนึงว่าตรงเนี้ยมีของนะ แต่ผมตัดมันออกไงเพราะว่า ผมลบ save ไปแล้วด้วยนะโอ้มือไปโดน ผม save ไว้สาม save นะ ดูมันโดนหมดเลยอ่ะ แต่ดีว่าผมแค่สู้กับบอสอะมันไม่มีแล้วไง เพราะเราเอาไอ้ตัวที่แบบ สู้บอสเสร็จแล้วแล้วก็มานั่งหานั่งอะไรอย่างเงี้ย นี่แล้วเราก็ ขึ้นขอนไม้มานะ แล้วมันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะกดสำรวจ เห็นป่ะ เกิดอะไรขึ้น มันเป็นของที่ ใส่ในตัว ไม่ได้ใส่ในตัวเราไว้นะ เนี่ยเพราะมันไม่มีนะ ไม่มีเลยนะ ดูตัวผู้หญิงมีไหมไม่มีนะครับไม่มีของแต่ถือว่าได้แล้วล่ะแล้วเราก็ วาร์ปออกไป หน้าดันก่อนต้องออกอันนี้อันเดียวนะ พอออกหน้าดันปุ๊บเราก็วาร์ปไปที่ จุดเปลี่ยนอาชีพเปลี่ยนตัวเปลี่ยนอาชีพนี่ ไปทำไมคือจริงๆแล้วอะ ที่ผมไปก็ต้องไปเปลี่ยนอาชีพไง แล้วก็จะพาไปดูไอ้ห้องข้างล่างนั้นอ่ะ อันนี้เปลี่ยนอาชีพผู้หญิงนะ คือจริงๆก็ควรจะเปลี่ยนตัวอื่นได้ไหมได้ หมายถึงเปลี่ยนอาชีพของเขาว่าจะได้ไม่เสียเวลาไง นี่ถ้าเลือกนะตัวหลักเราเนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยเห็นป่ะมันจะเพิ่มเข้ามามั้ง แป๊บหนึ่ง ตัวนี้เล่นแล้วเหรอ อันนี้จริงๆตอนแรกมันยังไม่ได้เล่นมาเลยนะ เดี๋ยวลองดูดิ เดี๋ยวขอดูแป๊บ ต้องดูนี้ เนี่ยยังไม่มีตัวข้างล่างไม่มีมานะ เอ้าทำไมมันอยู่กับไอตัวพระเอกแล้วอ่ะ เนี่ย อาชีพใหม่มั้งเนี่ยเห็นป่ะมันไม่มีดาวนะครับ เดี๋ยวลองดูตัวอื่นดิ อ๋ออันนี้ไม่ได้อยู่ที่ผู้หญิงอ่ะเป็นอยู่ที่ พระเอกเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่ง เพราะตัวอื่นนะเขาจะไม่ เปลี่ยนอาชีพได้มั้ง เนี่ยมันจะ ต่อจากตรงเนี้ย ใช่ไหม อ๋อตัวไหนก็ได้เหรอ เพราะรอบที่แล้วผมเล่นเป็น ไอตัว ที่เอามาคุยอ่ะอ๋อแสดงว่าไอตรงนั้นที่ได้มามันเปลี่ยน ไว้เปลี่ยน เปลี่ยนอาชีพมั้ง ผมเดาอะนะ เนี่ยไม่มีนะครับ เดี๋ยวก่อนลืม โอเค ขอดูอีกที เนี่ยไม่มีนะแต่อยู่ที่พระเอกก็โอเคไม่เป็นไร อ๋อมันเปลี่ยนได้คนเดียวนะ ก็เท่ากับพระเอกเปลี่ยน จะเปลี่ยนเลยเนี่ยต้องเปลี่ยนก่อนนะ เนี่ย อันเนี้ย แต่ผมไม่รู้ว่ามันเอามามันถือมายังไงอะไรยังไงไงแต่เราต้องไปเก็บก่อน นะเราก็มาคุยกับตรงนี้แหละ เราก็เปลี่ยนอาชีพ ถ้าเราเล่นอาชีพนี้จนเต็ม มันก็จะ เปิดประตูให้ก็คือถามว่า เล่นตัว พระเอกดีไหมก็ มันก็ดีอ่ะ เนี่ยลองเข้าไปดูเราจะไฟอ่ะมันจะติดมาครึ่งหนึ่งแล้ว เหลือแต่ทำคาร์ดเนี่ยเห็นป่ะมันยังไม่เต็มไงแต่ถ้าเรา อัพจนเลเวลของ skill up เนี่ย มันก็จะเปิดประตูตรงนี้นะ นั้นเราจะไปดูที่เวลเราเดินออกไปก่อน เดินเร็วๆหน่อย ข้างบน เราไปข้างบนข้างล่างได้หมดนะครับแต่เผอิญว่าผมจะแค่เดินออกมาเรียกมาไง ไปเลย มาเราอยู่ตรงนี้นะนี่ มาแล้วก็ไปที่ เมือง ความมืด เมืองแห่งความมืด แล้วในนี้เราสามารถ วาร์ปเองได้แล้วนะ แล้วถามว่าเนี่ยเอาพระเอกก่อนเนี่ยอาชีพยังไงชื่อมันผมดูได้แต่ชื่อนะ เนี่ยมันชื่อที่ติดมันเห็นป่ะมันมา ดาวหนึ่งอะ เราจะตัวไหนใครเก็บก็ได้อ๋อประมาณนั้นมั้งแล้วก็ไปคุยกับ อะไรอะพระราชาเมื่อกี้เนี่ยที่เปลี่ยนคลาสอ่ะก็เปลี่ยนต้องเล่นตัวเนี้ยอาชีพเนี้ย ให้เต็มนะครับ แล้วถามว่า ตรงที่ ผมบอกเล่น เก็บเวล อย่างเดียวอ่ะมันจะไวกว่าตรงนั้นไม่ใช่ตรงนี้ไวกว่าถ้าเล่นจบรอบหนึ่งแล้วเพราะว่า เราจะไป เวลที่ ด่านสุดท้ายมันจะมีมอนมาแล้วถามว่ามอนมาแล้วทำยังไงเราก็ ใช้วาร์ปกลับ ไม่รู้ว่าได้ปะน่าจะได้ เนี่ยเราก็เลือกไปมันก็ยังไปได้ เนี่ยแล้วเราเข้าไปแล้วพอเรา ออกมาวาร์ปตรงนี้กลับใช่ไหม นี่ กลับไปที่ อะไรนะ ไอเมืองแรก เดี๋ยวมันก็กลับมาเราจะไปกลับเมืองสองก็ได้เมืองสามเมืองสามไม่ได้เมืองสามเป็นหินหมดแล้วแต่ไม่ดูนะแล้วเราเนี่ยก็เข้ามานอนตรงเนี้ย แค่นี้เอง แล้วเรา เวลเหรอถามว่าเอ้ยถ้าเวลอย่างเงี้ยมัน จะไวไหมอะไรผมว่าไวนะ เพราะมันให้ทีแบบ ปื๊ดปั๊บเลยอ่ะ เนี่ยแล้วผมก็เดินไปตรงเนี้ยแล้วก็เวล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  แค่นั้นเอง กด speed หน่อยเนี่ยมันมีมอนมาอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็เลือกใช้25อย่างเดียวนะเพราะว่าเรา ไม่สนอะไรอยู่แล้ว เนี่ยเราก็เลือก25นะ25มันโดนทั้งทุกตัวไงแต่ถามว่าถ้าใช้20ก็ได้ไอตัวอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นตัวอื่นมาผสมกันอย่างเงี้ยมันจะใช้25มันจะดีกว่าไง เราจะได้ไม่ต้องมา นั่งปวดหัวอะไรกับมันอ่ะ เนี่ยมันจะให้ เวลเลือดเราน้อยนะ เนี่ยไอตัวเนี้ยไอ ท่าไอ ตัวใหม่อ่ะเนี่ยมันให้มาเป็นอย่างเงี้ย ไม่น่าเอาพระเอก เลือกอาชีพนี้เลย โอ้ย แล้วเลเวล เท่านี้ เลือดก็หายหมดเลยดีดู ไม่เป็นไรเพราะว่า เราก็เลือกกลับมาเป็นอาชีพ ฮีโร่ผู้กล้าได้แค่นั้นเอง เนี่ย เวลาเจอ3ตัว เราก็ปล่อยก็โดนหมด เดี๋ยวผมเวลตรงนี้ก่อนละกัน นะ ก็ผมว่าน่าจะบอกหมดแล้วนะ เดี๋ยวค่อยมา ดูต่อนะ ถ้าอย่างนั้นยังไงผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไงช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ แล้วเจอกัน ไม่รู้ว่าจะ ดูคลิปตรงนี้เสร็จแล้ว พอไปทำคลิปอื่น ที่มันเป็นเดินเข้าไปอีกมันน่าจะประมาณ 2-3 เควส 2-3 คลิปมั้ง ไม่รู้แหละ โอเคครับไปก่อนนะครับ